นายกอนุทินนะทางฝั่งไทยมีอีหยังดีถึงเฮ็ดให้นะ ผู้ใหญ่ทางฝั่งเขมรย่านถึงขั้นขี้ขึ้นสมองจนออกมาแนะนำให้ประชาชนคนไทยนั้น เลือกนะพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนอย่าเลือกอนุทินนะถ้าเกิดว่าเลือกอนุทินอาจจะมีการปะทะกันรอบสามระหว่างไทยกับกัมพูชานะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุคู่สุคนนะ มีผู้ใหญ่ทางฝั่งกัมพูชานะเป็นฮอดรัฐมนตรีผู้อาวุโสเพิ่นได้ได้ออกมาโพสต์นะ เพจอันผ่าน อ่าเพจส่วนตัวของเราเนาะแอปสีฟ้านะซึ่งมีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น ปลายนะ มีนามขานว่า เขียวลานี รัฐมนตรีผู้อาวุโสทางฝั่งเขมรนะ ในช่วงที่ไทยนั้นกำลังเลือกตั้งผู้นำผู้ใหม่เนาะเราก็ได้ออกมา ซี่นะได้ออกมาเชียร์นะเขาเอิ้นต้องออกมาเชียร์แล้วแหละนะ บอกว่าให้ประชาชนคนไทยนั้นนะให้เลือกนะ พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคประชาชนนะสองพรรคนี้เราบอกว่าเว้ากันรู้เรื่องเว้ากันเข้าใจง่ายนะถ้าเกิดว่าเลือกอนุทินหันอาจจะมีรบกันรอบสามเกิดขึ้นนะอืมนะเป็นการชี้แนะหรือว่าเป็นการเชียร์แบบห่างๆอยู่ใต้ขอบสนามสินะ <laughs> ตามที่ติดตามข่าวนะทางฝั่งไทยก็ติดตามข่าวมาโดนนะ ในช่วงหนึ่งนะที่มีการปะทะกันรอบทำอิฐก็คือ ทั้งที่ทางฝั่งเขมรเนี่ยก็บ่ได้มี ยุทโธอุปกรณ์อย่างที่ทันสมัยเครื่องบินรบก็บ่มีเด้นะแต่เป็นหยังฮุนเซนมันถึงกล้าเปิดใส่ทางฝั่งไทยเนาะ อืมช่วงนั้นไผเด้เนาะเป็นอ่า เป็นผู้นำเนาะ มาช่วงหนึ่งก็คือว่า ลุงอยากได้หยังล่ะ อันนี้ก็จักแม่นพรรคใดเด้เนาะนะ แต่เว้าไปเว้ามามันก็เข้าสองพรรคนี้เด้เนาะนะ แล้วบอกว่ามันจะคุยกันได้ง่ายนะ แต่ก็แปลกคือว่าเรามาเชียร์แปลกๆนะ คือเรามาเชียร์แปลกๆกี่เดได้นะ เราบอกว่าถ้าเกิดว่าเลือกอนุทินเนี่ยอนุทินนี่กระหายนะกระหายเอ่อสงครามแล้วบ่ะนะ อย่าไปเลือกนะถ้าเกิดว่าเลือกอนุทินไทยกับเขมรอาจจะมีปะทะกันรอบสามอืม เขาจะเลือกไผก็ยากเขาเด้นะที่มาซักจุงซักจีนเนี่ย สิมาเสือกหาสเต็กหยังเนาะ <laughs> เขาจะเลือกไผพรรคใดก็ได้นะ ความพอใจของประชาชนนะ คือเขามีสิทธิ์เลือกนะ เข้าใจบ่นะ เขาจะเลือกหรือบ่เลือกมันเรื่องของเขานะ จิมาเชียร์หยัง ทุกมื้อนี่ประชาชนคนไทยหั้นเขาเบิ่งเห็นนะ เขาเลือกเห็น เพราะว่าเขาเบิ่งที่ผลงานฝีมือนะ ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีมันทันสมัย ผู้ใดขึ้นมาเป็นนะ ก็ต้องมีผลงานและความพึงพอใจ เขาจึงเลือกนะ ไผสร้างความพึงพอใจให้ประชาชนได้ เขาก็เลือกผู้นั้นแหละนะ บ่จำเป็นต้องไปซักจุงซักจิงหยังดอก ไปหาข้าวมาแลงให้เขมร บ่มีหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในเขมรมันจะดีก่อนตินะ เพราะว่าเขมรเดี๋ยวนี้ลักลอบเข้าไทยวึ่นๆๆๆมานะ หกสิบปลายคนเอย สามสิบคนเอย นั่น เห็นบ่นะ ไปหาเวียกหางานนี่ ให้คนพวกนั้นมันจะมีประโยชน์กับเขมรนะ ดีกว่ามาสาระแนเสือกเรื่องของทางฝั่งไทย เขาจะเลือกไผขึ้นมาเป็นก็แล้วแต่เขานะ ไผจะเป็นก็แล้วแต่เขา ประชาชนเขามีสิทธิ์เลือก บ่ต้องไปซักจูงซี้แจงไผดอกนะ ทุกมื้อนี้ คนไทยนะ เขาเป็นประชาธิปไตย เขามีสิทธิ์เว้าได้ มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์เฮ็ดทุกอย่าง ไผบ่ดีเขาเอาลง เอาผู้ใหม่ขึ้นมานะ เลือกให้จนว่าจะได้ผู้นำดีๆพุ้นนะ อันจิไปย้านหยัง อันอนุทินหั้นน่ะนะ ถ้าเขมรดีแท้ อย่าสุไปย้านอนุทินเถาะนะ ถ้าเกิดว่ายังห้าวเบ้งเป้งใส่ทางฝั่งไทย ต่อให้บ่มีอนุทินนั่น ก็ยังมีผู้ใหม่ขึ้นมา เขาถ้าเกิดผู้ใหม่บ่เฮ็ดบ่อิหยัง บ่เฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมือง บ่เอาแผ่นดินไว้ เขาก็เอาออกคือเก่านะ อย่าไปโทษอนุทินเลยนะ แต่ข้อยมักอันนายกหนูลาวตอบกลับไปเด้นะ <laughs> ฮู้บ่ว่าลาวตอบว่าหยัง นายกอนุทินตอบว่า ลาวบอกว่าชัดเจนครับว่าเขามีโอกาสที่เขาจะแพ้เราราบคาบว่า <laughs> สะใจเนาะ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะ ลาวบอกว่าเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเฮ็ดให้อันทางฝั่งเขมรหั้นนะได้ใจพุ้นนะ อืม เป็นจั่งใดเนาะ คำตอบของเพิ่นนะ <laughs> สะใจนะ เขาจะเลือกหยังก็เลือกของเขาเถาะนะ อย่าสุไปสาระนงสาระแน ไปหาข้าวมาแลงให้พวกแรงงานเขมรที่เขาตกเวียกตกงานพุ้นนะ อย่าสุให้เขาหลั่งไหลเข้าไปในไทยหลาย อายเขานะ เดี๋ยวจะมีข่าวออกมา โอ้ เขมรลักลอบเข้าไทย ทั้งที่ปากบอกว่า เออ บ่มักไทย จั่งซั้นจั่งซี้นะ เอาเวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดการแบบนั้นมันจึงถูกนะ ไปหางบประมาณนะ หาเวียกหางาน เห็นบอกว่าตั๋วคนเขมรกลับบ้าน บ่แม่นติ ตอนปีที่แล้ว ปี สองพันยี่สิบห้า ว่าจะให้เวียกงานเขาเฮ็ดอยู่ในประเทศ แล้วก็ชวนเขากลับบ้านตอนปะทะกัน เป็นจั่งใดนะ พอเขาแห่กลับไปแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดได้เขาหั้น ເພາະທີ່ນີ້ເຂົາກຳລັງລັກລອບເຂົ້າໄທເພື່ອໄປເຮັດວຽກນະ ບໍ່ໜ້າອາຍຕິນະ ມັນໜ້າອາຍໄດ໋ນະ ປະກາດອອກມາເປົ່າໆ ໃຫ້ເງິນຄ່າແຮງສູງປະເດ <laughs> ໃຫ້ເງິນຄ່າແຮງສູງ ໃຫ້ວຽກໃຫ້ງານເຮັດນະ ຄົນກັບໄປລົ້ນປະເທດເປັນຈັ່ງໃດ ເຊເວໂຕບັດນີ້ຮະ. ສັ້ນໆງ່າຍໆນະ ໄທນະ ເຂົາເປັນປະຊາທິປະໄຕນະ ໃຜຈະຂຶ້ນມາກໍຕ້ອງສ້າງຄວາມพึงพอใจให้กับแผ่นดิน และก็ให้กับประชาชนคนไทย ເຊື່ອໂລດນະ ຖ້າເກີດຜູ້ໃດຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕາມທີ່พึงพอใจ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ປົກປັກ ຫຼືວ່າປົກປ້ອງແຜ່ນດິນ ເຂົາກໍຍ່ອມມາອອກນະ. ເບິ່ງຄົນໄທເຂົາຮັກກັນຄືຫຍັງນີ້ ປະຊາຊົນນະ ເລື່ອງອື່ນເຂົາຜິດກັນໄດ້ ແຕ່ເລື່ອງພື້ນແຜ່ນດິນເຂົາຮັກກັນຄືຫຍັງນີ້ ເຂົາບໍ່ຍອມເສຍພື້ນແຜ່ນດິນຂອງເຂົາໃຫ້ໃຜນະ ແມ້ແຕ່ທໍ່ຢິບມືນີ້ເຂົາກໍບໍ່ຍອມເສຍໃຫ້ຜູ້ໃດນະ. ຕໍ່ໃຫ້ຜູ້ໃດທີ່ມາຮຸກຮານເຂົາ ເຂົາກໍຕ້ອງກົດດັນລັດຖະບານ ເຮັດໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງນະ ສອນໃຫ້ເປັນບົດຮຽນນະ ຈະບໍ່ໄດ້ເປັນຢ່າງໆ ຈະໄດ້ເປັນຍືດເຍື້ອຍາວນານນະ. ດີໄດ໋ນີ້ ຮອບກ່ອນຍັງຄານເຂົ້າເຂົ້າມານະ ຂໍເຈລະຈານະ ມີຮອບສາມຂຶ້ນມານີ້ມັນຍາກໄດ໋ນະ ຍາກທີ່ເຂົາຈະຢຸດຢັ້ງມືນະ. ຈະເລືອກໃຜກໍເລືອກນະ ເລືອກຂໍໃຫ້ໄດ້ຄົນດີຂຶ້ນມາບໍລິຫານປະເທດນະ ນະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເດີ້ນະ. ໃນຊ່ວງນີ້ກະ ເອີ ອາດຈະມີເລື່ອງລາວອອກມາໃຫ້ໄດ້ເຫັນຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວຢູ່ດອກນະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງໄອ້ທີ່ເຂົາມາສະເໜີແນະໃຫ້ທາງຝັ່ງ ອ່າ ໄທວ່າ ເອີ ເລືອກຝັ່ງນັ້ນຝັ່ງນີ້ນະ ອືມ ນະ ເຊື່ອວ່າຄົນໄທ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ເຊື່ອວ່າເຂົາຕັດສິນໃຈໄດ້ນະເລື່ອງນີ້ນະ ເພາະວ່າທຸກຄົນກະມີວຸດທິພາວະຜ່ານສະຫຼຸຍໄປແລ້ວເນາະ ກ່ອນຈະເລືອກຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງຂຶ້ນເປັນນາຍົກເນາະ. ອັນນີ້ນະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທໄດ້ຜູ້ນຳທີ່ດີຂຶ້ນມານະ ບໍລິຫານປະເທດນະ. ໃນໃຈຂ້ອຍກະຫວຍນະ ຜູ້ທີ່ເຂົາຢ້ານພຸ້ນແຫຼະນະ.